Believe the time is ours forever.
โอ้โห นี่กระโดดอีกรอบนี่มันครับมันกับมันฮะมันฮะโอ้โหเอาอีกรอบนี่ เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ MU ประจำสัปดาห์แล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ใน Mu Origin 2 ไทยนะครับผมเนี่ยฮะกราฟิกดีไซน์ภาพสวยงามอัปเกรดอุปกรณ์นะฮะฟังก์ชันใหม่ใน mobile ใน MU 2 Mu Origin ไทยนั่นเองนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาครับคุณผู้ชมครับใน S ที่ 3 นะครับผมเปิดวันที่ 6 นะฮะกุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้ใน MU 2 ภาคใหม่นี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างครับผมเนี่ยฮะมาปุ๊บเนี่ยผมก็เล่นเลยกระโดด dungeon รูปแบบใหม่นะครับผมในมิติใหม่แห่งการ dungeon นะฮะก็จะมีการ warp ไปยังดินแดนอื่นโดยการกระโดดตรงนี้ฮะดูครับคุณผู้ชมไอ้ เนี่ยกระโดดมาเลยไปแน่มาเจอ monster ตรงนี้นะผมนี่คือรูปแบบลูกเล่นใหม่ของเขาที่ทำขึ้นมาใน MU ภาค 2 นั่นเองอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ skill ครับผมให้ดู นี่ภาพสวยงามแล้วก็ skill สวยมากนะครับ monster สวยงามนะฮะอลังการงานสร้างนั่นเองนะครับตัวที่ผมเข้ามาเล่นคือ Dark Knight ตัวหลักนั่นเองครับระบบเสถียรมั่นคงในเซิร์ฟนี้นะผมกิจกรรมแชร์โพสต์เพื่อรับโค้ดพิเศษได้นะครับผมแชร์โพสต์แคปรูปนะฮะทางแฟนเพจตัวเกมหรือว่า add ไลน์นะครับผมได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อรับกิจกรรมนะครับอุ้ยยาจะหมดซื้อได้เลยในร้านค้านะครับเราซื้อได้เลยนะครับนี่นะฮะซื้อได้ไม่จำกัดนะครับเพราะว่าเขาขายแค่1ขวด90นะครับไปผมจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวกันเลยนะครับผมว่าใน Mu Origin ไทย2เนี่ยมีรายละเอียดยังไงกันบ้างของแจกยังไงมีระบบยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมขอตีตัวนี้ก่อนนะฮะ skill เขาสวยงามเสียเหลือเกินนะครับโอ้โหเลือดแบบอย่างเยอะเลยครับแต่ว่าเราโหดแล้วไงปั้นแป๊บเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเก็บเวลไวมากๆ นี่เรียบร้อยฮะ skill ทิมทีเดียวได้ของอะไรมาสีน้ำเงินของสีน้ำเงินนะครับผมเมื่อกี้ที่เขาแจกมาฟรีเราสามารถหลอมได้ด้วยนะครับผมเนี่ยฮะเราสามารถรวบหลอมได้ด้วยโดยใช้วิญญาณตัวนี้หลอมได้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เพื่อรับไอเทมนะครับค่า EXP ต่างๆแล้วก็ของอัปเกรดตัวงวงโชคสตาร์ของแอนนานะครับผมนี่คือลูกเล่นใหม่ใน MU 2นะฮะปะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับสร้างตัวละครใหม่ฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมเอามาเล่นเฉยๆนะเดี๋ยวเราเลือกตัวละครกันก่อนนะครับนี่มาเลือกตัวใหม่กันเลยครับ ส่วนตัวใหม่นะครับผมนี่คือนักฆ่านะครับผมตัว Assassin นะครับผมเป็นตัวที่ นิยมเล่นนะครับซะส่วนใหญ่เกราะที่สวยนะครับแล้วก็ skill ที่เท่อลังการกับความแรงของ skill ultimate damage ของเขานั่นเองนะครับมีทั้งหมดอาชีพให้เราเลือกเล่นในเซิร์ฟ Mu Origin ไทย2เนี่ยทั้งหมด 5 อาชีพนะครับผมจะมีนักดาบนะฮะนี่ครับผมนี่พุช ดูครับปึ้งนี่ภาพกราฟิกก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเสพกันได้เต็มๆนะครับนี่คือ wizard นะครับผมในแพลตฟอร์มภาค 2 ปึ้งนี่เป็นไงล่ะโอ้โหอลังการงานสร้างเนี่ยนี่เต็มเปี่ยมด้วยเวทมนต์นะครับแล้วก็เอลครับผมพุช เฮ้ยดูธนูก่อนนะตี
ความคมกริบที่สุดบนโลกนี้
ใช้ตีนยิงด้วยนะเมื่อกี้นะครับผมแบบว่ายิงแรงๆนะ
ก็แค่นิ้วเดียว
skill ultimate นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพขวัญใจมหาชนครับผมก็คือ summon นะฮะตัวโกงในด้าน
เป็นเจ้านี่เองที่ปลุกข้า ผู้ที่เป็นผู้นำโดยกำเนิด
skill
เจ้าพร้อมแล้วหรือไม่
นะครับเนี่ย ภาคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอลังการงานสร้างนะผมคาถากับสมุดทองคำของเขานะเอาไปขายได้ไหมเนี่ยช่วงนี้ทองคำขึ้นนะครับแล้วก็นักฆ่าครับ assassin พระเอกของเรานะฮะตัวที่มาช่วยในซีรีส์เวลาฆ่าบอสเนี่ยเขาจะมาใน scene ที่ ฆ่าบอสในช่วงท้ายๆนะครับนี่เรียกได้ว่าพระเอกมาในเงามืดนะครับเราอยากจะเล่นนักฆ่าเหมือนกันนะแต่ว่าเขามีข้อกำหนดอยู่ว่าต้องมีบัญชีตัวละครเนี่ยต้องมี120เลเวลถึงจะสามารถสร้างได้เพราะฉะนั้นรอไปก่อน <laughs> วันนี้เราจะสร้างเป็นตัวที่เราสามารถสร้างได้เดี๋ยวดูก่อนว่า summon เนี่ยเราจะสร้างกันได้หรือเปล่า
เป็นเจ้านี่เองที่ปลุกข้า ผู้ที่เป็นผู้นำโดยกำเนิด เจ้าพร้อมแล้วหรือไม่
นะครับ summon ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะใช่แล้วสร้างตัวละครล้มเหลวมีชื่อเฮ้ย summon เราสร้างได้ นะครับผมในส่วน summon เนี่ยใน Mu Origin 2เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยเข้ามามีคนมายืนรอปั้นตัวเต็มเลยครับคุณผู้ชมดูฮะยืนกันเต็มตรงนี้เลยนะครับไปฮะของแจกฟรีมีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้างครับมีระบบสอนให้เราเล่นได้ด้วยนะครับผมใน mu origin 2นะฮะก็ใครที่เล่นใหม่เล่นไม่เป็นนะครับเซิร์ฟนี้มี support นั่นเองนะครับไปรับของฟรีครับหุบเหวบึงมังกรนะครับผมรับมาอู้หู อุปกรณ์เด้งเข้ามาเลยครับนี่โอ้โหมีผลไม้อุปกรณ์นะครับแจกฟรีครั้งแรกแล้วก็เพชรสีชมพูเอาไปช้อปปิ้งได้นั่นเองเซิร์ฟนี้จัดแจกหนักเดี๋ยวทำไม NPC มายืนตรงนี้ เดี๋ยวเต็มเลยนะเต็มเต็มเลยนะเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้นะ อ่ะเขาเปิดฟังก์ชันพูดให้เราด้วยนะครับผมก็ปกติเนี่ยจะไม่เปิดแต่ว่าเซิร์ฟนี้เปิดให้นะครับผมก็ใส่พูดได้เวลาออกรบนั่นเองอุ้ยมาเจอช่างตีเหล็กอีกแล้วแหมภาค2มาที่ช่างตีเหล็กนี่พัฒนามายืนตรงนี้นะมุมขวาแล้วก็มีร้านใหญ่ขึ้นนะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าค้าขายดีอันนี้คือร้านอะไรอ่ะคล้ายๆกับเดี๋ยว อันนี้คล้ายๆกับร้านขายเนื้อหมูนะเนี่ยโอ้โหหิวข้าวจังเลยกินได้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ร้านขายเนื้อหมูครับในมิว2ก็แบบเก็บรายละเอียดได้แบบยิบย่อยได้แบบ ให้เราเลยนะครับผม NPC ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าฮันลันเทอร์นะครับผมฮารันเทอร์นะครับตัวนี้นะของแจกฟรีเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับอันนี้การ์ดนะฮะ
สมจริงนะ
VIP 5 กดใช้ได้เลยนะครับก็จะได้รับ VIP 5 นะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์แรกเริ่มต้นนะครับบวก 7 เพิ่ม 7 ก็คือไล่ล่านั่นแหละนะครับเพิ่มบวกพิเศษนะครับตัวนี้แจกมาให้เราเนี่ยขั้น7เอ้ยไม่ใช่ดิแจกมาให้เราขั้น5นะครับผมเป็นอุปกรณ์จานศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวนี้เราสวมใส่ยังไม่ได้ status ยังไม่พอนะครับแจกมาให้เราครบเซตเลยนะครับผมเกราะชุดคาถานะฮะแล้วก็จะเป็น ดีเลิศตำราเวทมนต์มหากาพย์นะครับซึ่ง summon เขามี ครั้งแรกเนี่ยผมจะแต่งตัวให้ summon สวยๆไปเลยนะครับผลไม้แจกมา100ลูกนะฮะกดใช้งานได้เลยครับผมคุณผู้ชมทุกสายนะปัญญาว่องไวและก็พลังกำลังกายนะครับเพชรสีชมพูนะฮะสินค้าเป็นเพชรที่เอาไว้ช้อปปิ้งในร้านค้านี่กล่องอะไรเอ่ยหีบอาวุธทูตใหญ่ขั้น5นะครับอ๋อแจกพิเศษมาอีกด้วยนะฮะอันนี้เป็นขั้น5แต่ว่าเป็นสีแบบ แวววับนะฮะ แวววับโรยนะครับผมเราก็กดใช้งานได้เลยนะครับมีทั้งสมุดแล้วก็เป็นคาถานะครับก็ตัวนี้เป็นขั้น5เหมือนกันน่าจะโหดตัวกว่านี้นะใช่ป่ะตัวนี้พลังอยู่ที่690ตัวนี้ 2,400นะครับเป็นเกรดดีกว่านะครับก็เราใช้เป็นตัวนี้เราน่าจะเป็นการสืบทอดเอานะครับสืบทอดเอานะครับผมเป็นบวก7กับไล่ล่า7มาใส่นะครับมี XP คูณให้เราด้วยนะครับ 5,000% ต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะครับกดใช้งานเลยฮะเราจะไปเวลกันด้วยแต่ว่าเสียดาย เราใส่ อุปกรณ์ไม่ได้นะครับเฮ้ยนี่เราเพิ่มแต้มได้ด้วย เพิ่มแต้มเนี่ยเราเพิ่มอัตโนมัติเนาะตกลงนะครับปึ๊บขึ้นมาบวก80พลังลบใส่ได้ไหมอุปกรณ์ยังไม่ได้นะครับปะส่วนกิจกรรมอื่นๆของแจกมีประมาณนั้นเลยใน Mu Origin 2นะครับมีกิจกรรมโบนัสนะฮะโบนัสที่ก็เป็นรางวัล login สะสมนะครับครบ2วัน3วันแล้วก็6วัน9วันนะได้รับเป็นกล่องแล้วก็ตัวภูตหงส์ดำตัวนี้นะครับผมสะสมแลกเปลี่ยนนะครับนี่เป็นไอเทมที่เขาจัดทำมาให้เราเล่นด้วยเป็นตัวใหม่ด้วยนะตัวนี้นะครับโดยใช้เป็นตัวไอเทมตามนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะมาแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับมีจำกัดต่อวันด้วยนะฮะตามจำนวนนะครับผมมีไอเทมมากมายนะครับตัวนี้เป็นอะไรหรอโอ้โหคาถาทูตอะอำนาจนะครับผมตัวนี้เราก็มาสะสมแลกได้เป็นไอเทมอัปเกรดตัวละครแล้วก็เป็นในส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมอันนี้ออนไลน์ยืนออนไลน์นะครับผมมีทั้งหมดโอ้115 นาทีนะครับผมรับโบนัสออนไลน์นะได้รับเป็นคริสตัลอวยพรสูงสุดนะครับเช็คชื่อนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับ login นะอันนี้เป็นในรูปแบบเช็คชื่อนะครับครบ30 วันใช่ปะตัวนี้นะครับผมก็จะมีไอเทมตามนี้เลยนะครับคริสตัลของอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับแพ็ค level up นะครับผมนี่ใคร level up ก็จะได้รับโบนัสนะฮะพลังลบคล้ายๆเหมือนกันเลยเป็นโบนัสนะครับพลังลบเพิ่มก็จะได้รับของแถมนะครับเป็นโบนัสนั่นแหละนะครับอันนี้เรียกคืนนะฮะยังไม่มีกิจกรรมอันนี้เป็นโค้ดนะอย่าลืมนะครับผมใครที่มาเล่นเนี่ยอย่าลืมไปกิจกรรมไลค์แชร์แล้วก็ add ไลน์ด้วยนะครับจะได้กิจกรรมหรือว่าได้โค้ดพิเศษมาใส่ของรางวัลมากมายนั่นเองนะครับกิจกรรมโบนัสประมาณนั้นนะฮะส่วนเติมเงินครั้งแรกนะครับคุณจะได้รับอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเป็นชนิดดีเลยนะเป็นสีทองนะครับผม status dealer สีทองนะครับตัวนี้ใครที่เติมเงินจะได้รับไปแล้วก็สไตล์มือเดียวนะครับผมเป็นแฟชั่นกับเป็นกล่องสีม่วงแพ็คคู่สีม่วงใครที่เติมเงินครั้งแรกจะได้รับไปเลยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับราคานะครับอย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะนี่เป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนะครับในส่วนร้านค้านะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ครับจะมีประมาณนี้ฮะเพชรสีฟ้านี่คือเพชรที่มีค่าแล้วก็หายากมากๆเลยส่วนของที่ขายเนี่ยในราคาหลักร้อยหลักสิบนะครับเป็นของดีเลยนะครับที่ขายไว้อัปเกรดตัวละครของ rare เนี่ยอยู่ในนี้นะครับอันนี้อะไรหรอ แพ็คอัศจรรย์นะครับนักฆ่าเวทว้าวขาย200เองเหรอแพ็คอัศจรรย์นะฮะอันนี้เป็นหีบจารึกสีส้มนะครับอันนี้เป็นอะไรอะ skill นะครับผมนี่ซื้อ skill มาอัปเกรดตัวได้ในราคาแค่200เองนะผมว่าเติมมันต้องได้เยอะกว่านั้นนะฮะแล้วก็อีก choice หนึ่งต่อมาอันนี้เป็นอะไรหรอเหรียญมังกรยักษ์200นะครับผมนะฮะใช้แล้วจะได้รับ200เหรียญมังกรยักษ์คือคล้ายๆอวยพรก็อวยพรนั่นแหละนะครับอันนี้เป็น EXP ขาย100นะครับอันนี้เป็นชื่อเสียงนะฮะก็มีของอัพตัวนะครับผมที่ขายใน ร้านค้าเพชรสีฟ้านะครับ choice ต่อมาเกมของพวกหินต่างๆน้ำยาต่างๆนะครับอันนี้ล่ะมีปะไม่มีนะครับผมแล้วก็ร้านค้าเพชรชมพูอันนี้เราซื้อได้เพราะเขาแจกมา 60,000 แน่นะครับส่วนใครอยากจะได้เพิ่มเติมก็ไปร่วมกิจกรรมได้นะครับมาเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับเพชรสีชมพูเนี่ยไม่มีนะฮะ เราซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยขนนกเนี่ยขนนกพวกเนี้ยนะครับพวกเนี้ยเราซื้อไปอัพได้เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับเป็นคริสตัลสำหรับคล้ายๆไล่ล่านะครับตัวนี้เขาเปิดให้เราอัปเกรดได้นะครับอย่างอื่นก็เป็นพวกนะครับผมร้านค้าผู้กล้านะครับโดยใช้เป็นตาผู้กล้านะครับมาแลกได้นะครับแล้วก็จะเป็นร้านแฟชั่น สิ่งที่เราต้องการนะแต่ว่าเพชรสีฟ้านะครับในราคา200เนี่ยเราซื้อของแฟชั่นมาแต่งตัวเท่ๆได้เลยนะครับแล้วก็มี status ติดตัวด้วยนะครับนักเวทนักธนูนะครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะนักฆ่าปีกนะครับแล้วก็ฮอกนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นปีกคล้ายๆกับ ปีกแฟร์เป็นตัวติดหลังนะครับผมเนี่ยเป็นแฟชั่นอีกชนิดหนึ่งใน Mu Origin 2 ไทยนะครับนี่จะมีตามนี้450 200นะครับมี status แถมมาด้วยหลายๆอย่างโบนัส SP ดูดซับนะครับ 0.4% แล้วแต่นะเลือกใช้งานได้เลยตามที่เราชอบนะครับปีกนะฮะมีขายด้วยนะครับใช้เพชรชมพูมีไหมเนี่ย <laughs> เราอยากจะได้อะไม่มีเพชรชมพูเลยมีแต่เพชรสีฟ้าให้เราเลือกซื้อมาใช้งานเนี่ยเป็นของแฟชั่นนะครับผมนะฮะอันนี้คือรายละเอียดร้านค้าในเซิร์ฟเวอร์ Mu Origin ไทย 2 นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะมีเติมรายวันครับผมต่อวันนะฮะจะได้รับของตามนี้เลยเป็นกิจกรรมพิเศษที่เขาทำมาใหม่นะครับมีเยอะแยะมากมายสะสมรายวันนะครับผมก็ใครที่สายเปย์ก็จะได้รับสิทธินี้ไปนั่นเองนะครับผมป่ะอย่างอื่นก็มีทั้งหมดประมาณนั้นเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สมดุลนะครับผมเสถียรนะฮะเล่นง่ายเทพเร็วนั่นเองนะครับผมใน Mu Origin 2 ภาพสวยแล้วก็ล้ำสมัยนะครับกราฟิกต่างๆลูกเล่นต่างๆเพิ่มขึ้นให้เราเนี่ยมีความสนุกเล่นหรือว่ามีความท้าทายในการเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดกราฟิกให้มันสุดๆดูดิเราจะเล่นกันให้ภาพกราฟิกดีสักแค่ไหนนะครับตัวนี้เนี่ยเราเปิดมาที่ภาพกราฟิกแบบ auto นะครับผมจะเปิดขั้นสูงไปเลยนะฮะนี่เปิด 21 คนผมเปิดกราฟิกสุดแล้วดูมันจะเป็นยังไงนะครับก็ภาพสวยขึ้นนะฮะนี่ดูมังกรดูชัดขึ้นมีเงานะฮะนี่อุ้ย skill ของ summon ทำไมเท่จังเลยอะเมื่อกี้นะครับเป็นแบบคล้ายๆกับดาวตกนะฮะที่มัน สวยมากครับ แล้วก็ดูแบบกว้างมากเลยนะครับ ครอบคลุมมาก summon ภาค 2 จะไม่เหมือนภาค 1 นะ เดี๋ยวเราจะทำ quest แล้วเปิด skill ของ summon ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่า Mu Origin ภาค 2 เนี่ย skill summon เป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปทำเป็น quest ในคลิปวิดีโอนี้เลยละกันนะครับ อันนี้ NPC ที่เราทำ quest กันไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ได้รับเป็นพวก Magic Crystal กับอุปกรณ์ที่เขาแจกมาให้เราปั้นตัวนะครับอุ้ย skill summon แบบโคตรโกงอ่ะ โอ้โห คือ summon นี่ไม่ต้องใช้เลเวล 120 นะ อุ้ย skill โซ่ครับ เหมือน Dark Lord เลยอ่ะใน PC นะครับ เดี๋ยวดูดิมันจะเป็นยังไง skill โซ่ฮะ โห โอ้ โคตรเท่ skill แบบในตำนานเลยฮะ เหมือน Dark Lord เลยครับ คุณผู้ชมครับ MU2 นี่ก็ทำออกมาแบบ ทำให้เราเนี่ยรำลึกถึง Dark Lord ใน PC ในแพลตฟอร์ม mobile นะฮะ โอ้โหเย็ดเข้ยังแรมอะ ไปฮะ เดี๋ยวเราทำ quest จนเปิด skill ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มีประมาณนั้นเลยนะครับ ของแจกฟรีฟังก์ชัน ลูกเล่นนะครับผมมีตามนี้นะฮะใครสนใจชื่นชอบในภาค 2 Mu Origin Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Origin ไทย 2 นะครับ ก็สามารถลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้พร้อมรายละเอียดกิจกรรมต่างๆนะครับผมอย่าลืม add ไลน์เพื่อไปรับกิจกรรมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปแชร์นะฮะโพสต์เพจนะครับเพื่อรับ gift code อันนี้อะไรเหรอ ร้านขายผลไม้ก็มีนะคุณผู้ชมใครที่อยากจะกินผลไม้นะฮะดูแลสุขภาพนะครับ <laughs> ใน MU2 นี่ก็ทำมาละเอียดนะครับทำให้เราแบบ ดูเหมือนแบบชีวิตจริงอ่ะทำให้เราเข้ามาในโลกของมิวเนี่ยได้แบบล้ำลึกนะครับผมลึกซึ้งมากขึ้นนะฮะ skill ต่อไปครับเป็น skill โอ้ ปล่อยคล้ายๆกับตัวอัญเชิญนะฮะแต่ว่าเป็นสีฟ้านะครับนี่คือเอกลักษณ์ของนักอัญเชิญนะฮะ แต่ภาค 2 ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกอะไรภาค 1เนี่ยเขาเรียกนักอัญเชิญนะครับ ไปเปิด skill ที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นการปล่อยคล้ายๆกับภูตอะคล้ายๆกับตัวอัญเชิญที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละนะครับ skill แรกเป็นน้ำตกนะฮะนี่ skill ที่ 2 เป็นโซ่นะครับผมอุ้ย skill แรกนี่ cooldown เร็วมาก นี่ skill ที่ 3 เป็นปล่อยตัวภูตที่เราเชิญมานะผมเป็น องครักษ์หรือเปล่านะครับผมที่เราเชิญมาเป็นตัวสีฟ้านะครับ skill แรกเนี่ยน่าจะเป็น combo ที่ดีเลยแหละมันรี cooldown เร็วนะครับผมมันจะใช้ค่อนข้างที่จะถี่หน่อยนะครับดูนะคอยดูครับ skill แรกมันจะเปิดก่อนเลยนะเอ้าไม่ตี monster เหรอ อีก skill สุดท้ายที่เรายังไม่ได้เปิดนะน่าจะแป๊บเดียวเซิร์ฟนี้เวลค่อนข้างที่จะเร็วนะ ทำได้แป๊บเดียวนะครับไป skill ไหมไม่นะครับเขาชี้มาตรงกระเป๋านะฮะแลกได้โค้ดมีเยอะนะไปติดตามได้เลยนะครับอันนั้นร้านค้าขายของและตลาดนะครับ <laughs> มาที่เมาซ่าครับน่าจะเปลี่ยนเมืองนะใช่ไหม เราเปลี่ยนเมืองไปเมืองอื่นใช่ไหมครับใช่จริงๆด้วยย้ายมาเมืองใหม่ครับโอ้ดูภาพครับโอ้โห มาเมืองใหม่ครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับผมที่เราทำ quest มานะป่าเซียนหลงทางนะครับเป็นเมืองที่เราเวลาเราเลื่อนคาร์ดเนี่ยหรือว่าเราทำ quest ภารกิจผ่านด่านแรกมาเนี่ยเราจะมาเจอด่านที่2นะครับเมืองนี้เป็นเมืองที่เขาเรียกกันคือเมืองเอลนะครับเปิดแล้วได้รับ skill อันที่4แล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะไอ้ skill แรกปล่อยไปแล้ว skill ที่2ปุ้มโซ่นะครับ skill ที่3เปิดไปเรียบร้อย skill ที่4ล่ะ warp นะฮะ เป็น skill warp นะครับผมก็ warp แล้วก็ทำลายศัตรูด้วยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Origin ไทย 2 นะภาค 2 เกม ภาพกราฟิกเนี่ยไม่อยากจะบรรยายเยอะนะผมดูได้ตามที่ผมรีวิวเลยเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแจกหนักนะครับตามที่ให้รีวิวคุณผู้ชมได้ดูเลยใครสนใจในภาค 2 ก็สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นี้มีประมาณนี้นะครับท้ายคลิปอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันเช่นเดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยผมจะได้หาเกมต่างๆเซิร์ฟเวอร์ต่างๆมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ